โอเค ก็คืออยากมีลูกมากเลย แต่ประจำเดือนมาบ้างไม่มาบ้าง ก็เลยเป็นปัญหาที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยนับวันไข่ตกได้ยาก คุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าประจำเดือนเขามาบ้างไม่มาบ้าง น่าจะเข้าข่ายภาวะ PCOS ภาวะ PCOS ก็คือ Polycystic Ovary Syndrome ภาวะถุงน้ำในรังไข่หลายใบ สาเหตุมี 3 สาเหตุ 1 ก็คือสาเหตุที่มาจากพันธุกรรม สาเหตุที่ 2 ก็คือมาจากในเรื่องของการดื้ออินซูลิน หรือคนที่ชอบกินหวาน สาเหตุที่ 3 ก็คือมาจากฮอร์โมนเพศชายสูง กรณีพันธุกรรมคือกรณีที่แม่ของเราก็มีปัญหาในเรื่องของถุงน้ำรังไข่หลายใบ คือมีไข่กระจุกกันจำนวนมากหลายใบนะคะ คือแล้วไข่มากมันไม่ดีเหรอคะครูก้อย มีไข่กระจุกในรังไข่มากเกิน 12 หรือ 13 ใบต่อข้างไม่ดี แสดงว่าน่าจะอยู่ในภาวะ PCOS นะคะ หรือว่าถุงน้ำรังไข่หลายใบ เพราะฉะนั้นเคสที่ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ ขาดขาดหายหายนะคะ เกิน 35 วัน คือรอบประจำเดือนเนี่ย1รอบเนี่ยต้องมี 28 วัน นี่คือผู้หญิงปกติ แต่ผู้หญิงที่มีลักษณะฮอร์โมนเพศชายสูง หรือเป็น PCOS หรืออยู่ในภาวะไข่ไม่ตกเนี่ยจะมีรอบเดือนเนี่ยเกิน 35 วัน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา 4 เดือนขึ้นไป แต่เคสบางเคสนะคะ บางคนเมนหายไปเลย 3 เดือน บางคนเมนหายไปเลย 1 ปีนะคะ ถ้าคนที่เมนหายไปในระดับที่ 3 เดือนไม่มา 6 เดือนไม่มา 1 ปีเมนก็ไม่มาแล้วไม่ได้ตั้งครรภ์พวกนี้เราเรียกว่าภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรัง คือเรื้อรังเลยค่ะ พวกนี้มีลูกยากมาก มีเคสที่มาปรึกษาครูก้อยเมนไม่มาสูงสุด 15 ปี นั่นก็คือเคสแม่โบ๊ทปัจจุบันตั้งครรภ์สำเร็จคลอดน้องแล้วนะคะบำรุงตามคัมภีร์ครูก้อยตั้งใจจะไปทำเด็กหลอดแก้วนะคะเมนไม่มา 15 ปีนะ คือเมนเคยมาตอนอายุ 12 ทีนึงตอนช่วงวัยสาวอะค่ะ จากนั้นมาปีเดียวแล้วก็เมนก็ไม่มาเลย จนอาการของเขาเนี่ยอ้วนน้ำหนักเป็น100กว่าโล มีหนวดขึ้นเลยต้องโกนหนวดเลยค่ะเสียงห้าวแบบผู้ชายเลยคือมีฮอร์โมนเพศชายสูงเลย ไม่เคยมีเมนเลยจนกระทั่งอายุ 30 กว่าเขาบำรุงตามคัมภีร์ครูก้อยจะไปทำเด็กหลอดแก้วปรากฏเขาท้องธรรมชาติแล้วรู้ว่าตัวเองท้องธรรมชาติก็ต่อเมื่อตัวเองไปขูดเยื่อบุโพรงมดลูกจะเอาไปตรวจมะเร็งโพรงมดลูกเพราะว่าพวกที่ไข่ไม่ตกเรื้อรังอะค่ะจะไม่มีประจำเดือนพอมันไม่มีประจำเดือนผนังมดลูกมันจะหนามันไปทับกันอยู่ข้างในมันจะหนาหมอเขาก็จะเลยแต่ละ 6 เดือนหรือแต่ละปีเนี่ยเขาจะตามมาให้ขูดผนังมดลูกเพื่อที่ไปตรวจว่ามันจะไปเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกหรือเปล่าพอหมอกำลังจะขูดหมอไปเจอถุงตั้งครรภ์หมอช็อกตกใจเขาไม่มีเมน15 ปีตอนนั้นใจตุ้มๆต่อมๆมากว่าจะไปเขียวโดนถุงตั้งครรภ์แล้วจะแท้งลูกหรือเปล่าปรากฏเขี่ยไม่โดนนะไม่แท้งนะคลอดน้องเรียบร้อยแล้วชื่อน้องบอลลูนครูก้อยไม่ได้ให้คุณแม่ทุกคนคาดหวังว่าคุณแม่จะท้องธรรมชาติได้แบบแม่โบ๊ทนะแค่เราบำรุงไปทำเด็กหลอดแก้วแล้วให้ไข่เรามีคุณภาพอะแค่นี้ก็ยากแล้วสำหรับเคส PCOS แต่เขาท้องธรรมชาติได้เมื่อกี้ของคุณแม่ที่ถามครูก้อยเนี่ยเขาเป็น2ข้อก็คือฮอร์โมนเพศชายสูงแล้วก็ชอบกินหวานหรือมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงฮอร์โมนเพศชายสูงเนี่ยสังเกตได้เลยเป็นสิวเรื้อรังรักษากี่หมอก็ไม่หายเนี่ยเพราะมันไม่ได้มาจากการเป็นสิวจากความสกปรกหรือจากการแพ้เครื่องสำอางมันเป็นสิวมาจากฮอร์โมนเพศชายและทำไมมีฮอร์โมนเพศชายสูงมันถึงไข่ไม่ตกล่ะถ้าเราไข่ไม่ตกประจำเดือนเราจะไม่มาแบบปกติมันจะแบบมาน้อยมากระปิดกระปอยหรือบางทีก็รอบเดือนห่างยาวเพราะว่ามันมาจากการที่ไข่ไม่ตกถ้าไข่เราตกตรงรอบประจำเดือนเราก็จะมาตรงรอบไข่เราตกห่างนะคะประจำเดือนเราก็จะมาห่างฮอร์โมนเพศหญิงคือฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมีอิทธิพลในการทำให้ไข่มีการเจริญเติบโตเเรื่อยๆ และจะโตสูงสุดใน Day 14 ของรอบเดือน ซึ่งเป็นวันไข่ตกตามทฤษฎี แต่คนที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำไม่สามารถกระตุ้นให้ไข่มีการเจริญเติบโตตามเกณฑ์ได้ พอไข่ไม่โตตามกำหนดไข่ก็จะไม่สุก พอไข่ไม่สุกมันจะไม่ปลดปล่อยฮอร์โมนเอสโตรเจนให้ peak มันจะไม่ไปบอกต่อมใต้สมอง เพราะปกติถ้าเอสโตรเจนมัน peak คือไข่มันสุก มันจะไปบอกต่อมใต้สมองว่าเธอ ฉันน่ะไข่สุกแล้ว ฉันอยากจะตกแล้วนะ มันก็เลยส่งเอสโตรเจนให้ peak ไปเตือนต่อมใต้สมอง ต่อมใต้สมองก็เลยจะหลั่งฮอร์โมน LH ออกมา แต่ถ้าเอสโตรเจนมันไม่ peak LH ก็ไม่ออก LH ไม่ออกถุงไข่ฟองไข่ก็ไม่แตก ฟองไข่ไม่แตกไข่ก็ไม่ตก อีกสาเหตุหนึ่งของการที่ไข่ไม่ตกหรือว่าเข้าข่ายภาวะ PCOS ก็คือการที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูง หรือภาวะดื้ออินซูลิน เมื่อไรก็ตามที่น้ำตาลเข้าในร่างกาย ฮอร์โมนตัวหนึ่งเนี่ยจะวิ่งออกมาทันทีเลย เพื่อมากำจัดน้ำตาลในเลือด ฮอร์โมนตัวนั้นก็คือฮอร์โมนอินซูลิน ฮอร์โมนตัวนั้นก็คือฮอร์โมนอินซูลิน มันมีหน้าที่กำจัดน้ำตาลในเลือด คราวนี้ถ้าคุณแม่กินหวานเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินอินซูลินก็ออกเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออก ข้อเสียของอินซูลินคืออะไรรู้ไหมคะ เมื่ออินซูลินออกมามาก มันจะค้าง มันไม่สลาย พอมันไม่สลายเราเรียกภาวะดื้ออินซูลิน แล้วภาวะนี้มันไปเหนี่ยวนำให้เกิดฮอร์โมนเพศชายสูงค่ะ อินซูลินเวลามันออกไปแล้วมันพาฮอร์โมนเพศชายออกมาด้วย มันไม่ได้ออกมาแต่ตัวมันเดียวๆ มันเลยทำให้ไข่เราไม่ตก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือปรับเปลี่ยนพฤติกรรม งดหวานเด็ดขาด แล้วก็รับประทานอาหารนะคะที่ลดระดับน้ำตาลในเลือด ยกตัวอย่างเช่นพวกน้ำมะกรูดนะคะ พวกขิง ขิงดำ ขิงทอง พวกนี้ทานเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดทานอาหารเสริมนะคะที่มีส่วนผสมของเอสโตรเจนตามธรรมชาตินะคะ วิตามินบำรุงไข่นะคะ เพราะว่าเคสพวกนี้จะไข่ไม่ค่อยสมบูรณ์ ตอนเย็นเนี่ยแทนที่จะกินชาบูหมูกระทะอะไรบ้างก็ shake โปรตีนเฟอร์ตี้แทนเป็นมื้อเย็นได้นะคะเพื่อคุมน้ำหนัก คนที่มีน้ำหนักมากไข่ก็จะไม่ตกมากเหมือนกัน เพราะว่ามันร่วมอยู่กับภาวะดื้ออินซูลิน